สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตุ๊กตาจะไปตัดผมนะคะ อันนี้จากที่ผมที่มีอยู่นะคะ หนูก็เลยจะไปตัดผม รอดูกันนะคะว่าตัดผมของวันนี้น้องตุ๊กตาจะออกมาเป็นแบบไหนเด้อ วันนี้สิไปตัดผม คือสัญญากับอีแม่ไว้ว่าสิบ่ตัดผมแต่ว่า มันอดบ่ได้อะมักผมสั้นหลายก่อนผมยาว แต่บ่ฮู้ว่าผมสั้นกับผมยาวอีหยังสิเข้ากับน้องตุ๊กตาหลายก่อน แต่ว่าฮู้แต่ว่ามักผมสั้นน่ะนะ ก็เลยแบบ สิไปตัดผมสั้น อันนี้ผมยาวแม่นบ่ทุกคนแบบมันก็แบบธรรมดาเนาะมันก็แบบปานกลาง ผมประมาณนี้เอิ้นผมปานกลางเนาะ ถ้าสั้นก็สิแบบ ประมาณนี้ <laughs> แต่น้องตุ๊กตาบ่ตัดบ่าดอกประมาณแบบเลยลงมาน้อยหนึ่ง แต่ก็สิแบบสั้นลงมา อืมเดี๋ยวเราสิไปตัดผมกัน อันนี้ผมปัจจุบันก็ประมาณนี้ <sighs> ตัดออกมาสิเป็นจั่งใดน้อสิถูกแม่ฮ้ายบ่อันดับแรกเลยคือที่แน่ๆต้องถูกแม่ฮ้ายว่า โอ๊ยสิไปหาตัดเฮ็ดหยังผมก็คือว่าดีๆอยู่แล้วสิไปหาตัดสั้นเฮ็ดหยัง คนเราก็มีความมักบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนก็มักทรงผมบ่คือกันอยู่แล้ว ถ้าผมสั้นก็สิแบบ สะดวกสบายแหน่ต่อการที่แบบว่าเฮ็ดหยังต่อเฮ็ดหยังอะนะ แบบสระผมก็ง่ายบ่แบบเป็นคนหนึ่งที่มักปล่อยผมแล้วแบบก็เลยเป็นคนหนึ่งที่บ่ค่อยมักผมยาวเพราะว่าคันผมยาวแล้วปล่อยผมแล้วมันร้อนมันตะสึตะสะคันผมสั้นปล่อยผมแล้วแบบ มันสบายนะทุกคนอ่าผมสั้นแล้วแบบปล่อยผมแล้วมันสบายมันเบิ่งแล้วแบบมันมันมักความมักส่วนตัวเดะอันนี้คือแบบความมักส่วนตัวแบบล้วนๆเลยเดะกับการที่แบบว่า มักผมสั้นนี่นะแบบ อันนี้แบบส่วนตัวล้วนๆเลยบ่ได้เกี่ยวกับหยังเลย อ่าท่องไว้ท่องไว้ว่า อันนี้คือหน้าตาแล้วก็ทรงผมที่มีอยู่ตอนนี้ ตัดออกมานะปึ้ง ปึ้งเลย อีแม่ปึ้งเลย อีแม่ฮ้ายมื้อนี้เตรียมพร้อมเลยมื้อนี้เราสิไป ตัดอยู่โรงเกลือ เดี๋ยวสิเอิ้นแท็กซี่เพิ่นไป บ่ฮู้ว่าราคาอยู่เท่าใดแต่ว่าหันหานะออกไปคันสิย่างออกไปเอิ้นรถสองแถวก็คือแบบไกลจากนี้แฮงก็เลยแบบต้องอันนั้น ต้องเอิ้นรถอ่า ที่แบบเราใช้ประจำแต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิไปผู้เดียวเพราะว่าหมู่เอื้อยเฟยก็กลับลาวส่วนอั่น เอื้อยคิมอิหยังเพิ่นก็อยู่อันนั้นอยู่เวียง แต่น้องตุ๊กตาก็จะไปตัดผมไป เราไปตัดผมกันเพราะ ท่องไว้ท่องไว้อันอัน อันนี้คือผมที่ยังมีอยู่เดี๋ยวไปตัดมาละสิให้เบิ่งเด้อว่าสิได้ทรงแนวใด สวัสดีค่ะ ไปตัดผมสั้นมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ตัดผมสั้นมา หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับหน้าหนูไหม คืออันนี้ตัดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็ได้ทรงผมแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ตัดหน้าม้าเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีหน้าม้าอยู่นะคะ แค่แบบทรงผมเหมือนเดิม แต่ว่าแค่แบบสั้นลง น้องตุ๊กตาไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับหนูไหม แต่ว่าตอนนี้แม่หนูไม่รู้นะคะ ถ้าหากว่าแม่หนูรู้นะ ตายแท้ ถึกอีแม่ให้หัวแท้ ถ้าแม่หนูรู้นะคะ หนูก็คงแบบโดนแม่ดุดุว่าไปตัดเฮ็ดหยังไปหาตัดอีกละ รู้สึกว่าถ้าตัดผมคือแบบมันก็ไว้ผมแบบสบายตลอดคือแบบหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ้าแบบรวบก็รวบได้ไหมคะแบบ มือก็ได้ เฮ้ยแม่บ่เข้าใจวัยรุ่นนะ อีแม่มักเว้าให้อีแม่บ่เข้าใจวัยรุ่น วัยรุ่นเฮาก็มักผมสั้นอย่างซี้แหละเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กตาไม่ได้ทำสีผมนะคะเพราะว่าคิดว่าสีดำมันเข้ากับหนูที่สุดละ พี่คิดว่าไหมคะ ตอนที่ไปตัดนะคะ อ๋อลืมบอกว่าตอนที่ไปตัดนะคะทุกคนคือก็จะมี คนที่ตัดให้นะคะนี่ให้อันนี้มา เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เอ่อปีใหม่ใช่ให้เป็นแบบของขวัญปีใหม่ ทุกๆลูกค้านะคะที่ไปร้านที่หนูไปนะคะก็นี่จะได้อันนี้มาได้ได้น่าจะเป็นผ้าขนหนูสีฟ้าด้วยหนูชอบด้วยแล้วเป็นลูกหมีตรงนี้ด้วยเป็นตุ๊กตาตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นลูกเป็นสีฟ้าหนูชอบสีฟ้าด้วยนะคะแม่ค้าก็เออไม่ใช่แม่ค้าดิพี่ที่ตัดผมให้บอกว่าเนี่ยถ้าเข้าถ้าเข้าวงการผมสั้นนะจะต้องย้อมสีผมนะหนูเลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะหนูเคยย้อมมาแล้วแล้วหนูก็เคยโดนพ่อดุมาแล้วสีผมของหนูหนูเป็นคนที่แบบถ้าสีอื่นจะไม่ค่อยเข้ากับหน้าหนูเลยค่ะหนูต้องแบบสีผมแบบสีดำมันถึงจะแบบ เข้ากับหนูมากกว่าอันนี้คือสับความคิดของหนูนะคะหนูคิดว่าสีเนี้ย เข้ากับหนูมากกว่า ขอบคุณพี่เจ้าของร้านด้วยนะคะไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าแต่ว่าขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะแล้วก็มีการถ่ายรูปด้วยกันด้วย <laughs> ถ่ายรูปเพราะว่าแบบได้ของขวัญปีใหม่นะคะก็ดีมากๆเลยค่ะตัดผมแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองนะคะเนี่ยก็แค่ตัดแล้วก็แบบรีดๆเพราะว่าหนูก็สระผมไปจริงๆการตัดผมจะต้องแบบไปสระผมก่อนเพื่อที่แบบว่า เพื่อความที่แบบ จะได้ตัดง่ายเพราะว่าผมหนูก็มันด้วยเพราะว่าหนูลืมหนูไม่รู้ว่าผมมันแล้วตัดผมลำบากนะคะหนูก็แบบใส่ครีมบำรุงผมไปเรียบร้อยก็คือมันๆเย็บๆนิดนึงที่เขาบอกว่าโอ้ตัดลำบากเลยหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ดีไม่ไม่ได้มันขนาดนั้นแล้วผมหนูเป็นผมที่แบบเป็นผมเอ้ยผมว่าซั่นเป็นผมที่แบบมันง่ายนะคะคือแบบ เอ่อ สระวันเว้นวันค่ะ สระวันเว้นวันถ้าผมยาวมากก็แบบ สองวันสระครั้งนะคะแต่ถ้าแบบผมสั้นอย่างเงี้ยก็แบบ สระวันเว้นวันหรือแบบบางทีก็สระทุกวันเพราะว่าปล่อยผมตลอดก็ต้องแบบสระทุกวัน เป็นไงบ้างคะผมสั้น สั้นกว่านี้คงแบบโดนติ่งหูนี่แบบแม่ให้ค่ะขนาดเลยแหละ <laughs> บ๊ายบายค่ะ พี่คะวันนี้มีคนโทรมาหาหนูทางเพจหลายสายมากจนสุดท้ายหนูรับหนูก็เลยตัดสินใจรับสาย แล้วหนูก็รับ แล้วชื่ออะชื่อชื่อของเฟซเขาอะ มันก็แบบเขียนไม่ได้ถูกด้วยเป็นภาษาไทยด้วย แล้วโทรมา ก็มาโทรมาหาหนู แล้วก็บอกว่า พูดภาษาไทยทำไม มาอยู่ไทยทำไม พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเหรอ อ่า เขาพูดแบบ แบบหลายอย่างมาก แล้วเขาพูดแบบไม่ค่อยชัดเลยอะค่ะ หนูก็เลยถามพี่เขากลับไปว่า พี่โทรมาทำไมคะ พี่มีอะไรหรือเปล่า เขาว่า เออ โทรมาไม่ได้เหรอ ไอ้พวกลาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วหนูก็เลยบอกว่า พี่พูดดีๆนะคะ เออ แล้วทำไม แล้ว แล้ว แล้วหนูก็บอกว่า คือพี่พูดภาษาไทยไม่ชัดค่ะ หนูไม่เข้าใจบางคำ หนูพูดอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่า พูดไม่ชัดแล้วไง แล้วหนูว่า ฮะ หนูคิดในใจว่า แล้วหนูก็ถามกลับไปว่า พี่ใช่คนไทยไหมคะ อยากรู้ไปทำไมเหรอ เขา เขาพูดอย่างเงี้ย คือเขาพูดไม่ค่อยชัดเลย แล้วแบบพูดมาด่าหนูแบบพำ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  คือตอนแรกเขาโทรมาหลายสายมาก ซึ่งในขณะนั้นน่ะ หนูกำลังแบบ อ่า ตัดคลิปอยู่ในห้อง หนูกำลังตัดคลิปอยู่ในห้อง แล้วแบบโทร โทร โทร โทรมา แล้วหนูก็แบบตัด ตัด ตัด ตัดทิ้ง อ่ะ แบบไม่ได้รับ ไม่ได้รับ แล้วพอเขาโทรมาอีกรอบ หนูก็เลยบอกว่า แล้วแบบอยู่ อยู่กับเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนบอกว่า เออ รับเหอะ เผื่อเขาแบบมีธุระอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยแบบโอเค รับปุ๊บ เขาก็โทรมาว่า ว่า ว่าให้ แล้วพูด แล้วพูดภาษาไทยไม่ชัดด้วยนะคะ พูดภาษาไทยไม่ชัดด้วย อืม แล้วหนูก็บอกว่า จนแบบหนูถามกลับไปว่า พี่ พี่ใช่คนไทยไหมคะ พี่เขาบอกว่า ถามทำไมหรอ อะไรอย่างเงี้ย หนูเลยบอกว่า ก่อนพี่จะว่าคนอื่นนะ พี่พูดภาษาไทยให้ชัดก่อนนะคะ แล้วหนูก็เลยขออนุญาตวางสายนะคะ เขาเลยพูดว่า กลับประเทศตัวเองไปเลยนะ พูดภาษาไทยทำไม อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่า ที่หนูพูดภาษาไทยเพราะหนูเรียนที่ไทยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเพื่อนหนูก็บอกว่า พอพอพอไม่ต้อง ไม่ต้องคุยต่ออะไรอย่างเงี้ย หนู หนูก็เลยวางสาย หนูก็เลยวางสายไป แล้วหนูก็ เขาก็โทรมาอีก โทรมา พร่ำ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  จนแบบ หนูก็เลย โอเค บล็อกเหอะ ก็บล็อกเขา แล้วคือแบบ เขาว่าให้หนูอะ หนูพอรับได้นะคะ แต่ว่าหนูแค่แบบไม่ค่อยชอบตรงที่ว่า ทำไมต้องว่าถึงพ่อถึงแม่หนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วอีกอย่างคือแบบพูดภาษาไทยก็ไม่ชัดเลย ไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นคนประเทศอะไร แต่หนูว่าไม่ใช่คนไทยแน่ เพราะว่าพูดภาษาไทยไม่ชัดเลย พูดภาษาไทยไม่ชัดเลย ใช่ หนูคิดว่าไม่ใช่คนไทยแน่ๆ แล้ว แล้วช่วงเนี้ยในคลิปของหนูอะ ก็จะแบบมีคนแบบมาพิมพ์ว่าให้หนู แต่พิมพ์ภาษาไทยไม่ถูกอะ ว่าให้หนูแต่พิมพ์ภาษาไทยไม่ถูก เขียนภาษาไทยไม่ถูก ใช่ แบบเหมือนคนพูดภาษาไทยไม่ชัดแล้วมาพิมพ์ภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยงงว่า เอ๊ะ เขาใช่คนไทยจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ อยู่ๆก็แบบ เออ โทรมาว่าให้ ก็เลยแบบ ขอเจตนาในการบล็อกเหอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ